ต้องจอมทัพหน้าคุณนะครับ เราจะเอาเห็นหน้าไปเลยอันนี้ โอ้ย เฮ้ยนึงนะครับ ไม่ใช่นะ จึ๊บ นี่คือ Free Fire นะครับ ให้เราเขียนก็ได้ มาเราจะเล่นเลย อันนี้เล่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่กระต่ายเลย อันนี้มันลองเฉยๆ รอแป๊บนึงนะครับ กดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ เอ้า เราไม่ได้เลือกปืนอีก อันนึงนะครับ บักหน่อย เอ้า โอ้โห จะไม่โดน ไม่ใช่ละ โอ้โห มันแหลก เดี๋ยวเลื่อนกล้องไป โอ้โห เฮ้ย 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 เอ้า กำลังเลื่อนกล้อง <laughs> โอ้โห แพ้นะครับ ตาแรก ตามที่บอกครับ ให้มาลองเฉยๆ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่คือมาลองกล้องให้ดู เดี๋ยวอีกสักอีกตาหนึ่งก็พอละ ปืนนี้เป็นปืนที่หายากสำหรับตอนนี้ เฮ้ย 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 นี่คือการวางแผนเราจะขึ้นบันไดไป เขาก็จะยิงเรา ยิงเขานะ ยิงเรา แล้วมันมาหาเราแล้ว ไปแล้วครับ เขามาทางนั้น เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแตก หัวแตก โอ้ มันบังคับยากเนาะ กล้องมันบัง อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เออ บ๊ายบาย